ผมเคยผ่านจังหวะที่อาจจะหนักกว่าท่านตอนนี้ด้วยซ้ำแล้วอัลลอฮ์ก็ทรงเมตตาให้ผมก็ได้ฟื้นขึ้นมาได้ด้วยความเมตตาจากอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยิ่งใหญ่ครับชีวิตของมูฮัมหมัดเองเนี่ยเริ่มต้นเรียกว่าแทบจะติดลบเลยนะครับด้วยความที่บ้านแตกพ่อแม่แยกกันผมออกมาใช้ชีวิตตั้งแต่อายุ17ปีซึ่งผมก็ไม่โทษใครนะมันเป็นการเลือกของผมเองเพราะณเวลานั้นผมมีความรู้สึกว่าไม่มีที่ว่างสำหรับผมผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากจริงๆขยันเหมือนเดิมครับมีอามานะห์มีความรับผิดชอบแล้วก็มีความมั่นใจในอัลลอฮ์ลำบากถึงขนาดคือไม่มีเงินเลยนะคุณผู้ชมผมท้อได้ไหมอ่ะผมท้อไม่ได้ไม่มีประตูให้ผมเดินไปท้อเลยผมเอากระดาษ A4 มาวางตรงหน้าแล้วผมเขียนสิ่งที่ผมทำได้วันที่ผมเริ่มต้นตอนอายุ17เนี่ยกับวันที่ผมเริ่มต้นตอนอายุจะ30เนี่ยสิ่งที่มันเขียนลงไปในนั้นเนี่ยมันมากขึ้นประสบการณ์ความรู้ที่ได้จากการที่เราเนี่ยได้ทำงานผมก็เลือกช้อยส์ในสิ่งที่ทำเงินได้เร็วที่สุดแล้วผมก็ตั้งวางแผนขยันในการที่จะหาลูกค้าผมไม่มีรถผมก็นั่งรถประจำทางไปผมก็ไปเท่าที่อัลลอฮ์ทรงให้เรามีปัจจัยในการที่จะเคลื่อนตัวเองไปสู่การหาปัจจัยยังชีพนำปัจจัยชีพมาดูแลแม่ผมแม่ภรรยาแล้วก็ลูกของผมนี่คืออามานะห์ของผมมันเป็นหน้าที่อัลลอฮ์ก็ทรงเมตตาติดต่องานได้บ้างไม่ได้บ้างได้งานเล็กผมก็เอาใหญ่ก็เอาสิ่งที่ผมเล่าให้พี่น้องฟังเนี่ยผมอยากจะแบ่งปันเพื่อเป็นประสบการณ์ว่าชีวิตของคนทุกคนเนี่ยล้วนแล้วแต่ได้รับบททดสอบนี่คือความเมตตาและการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ที่พระองค์ทรงให้กับผมและผมก็เชื่อว่าพระองค์ไม่ได้ให้เฉพาะกับผมเท่านั้นพี่น้องที่วันนี้อาจจะล้มลงเนี่ยอย่างน้อยวันนี้ผมเล่าเหตุการณ์เหล่านี้ให้ฟังเนี่ยจะได้เป็นหนึ่งตัวอย่างของคนธรรมดาอย่างผมที่ผมมีชีวิตอยู่ที่ผมเคยผ่านจังหวะที่อาจจะหนักกว่าท่านตอนนี้ด้วยซ้ำแล้วอัลลอฮ์ก็ทรงเมตตาให้ผมก็ได้ฟื้นขึ้นมาได้ด้วยความเมตตาจากอัลลอฮ์